เธอกับฉันโอ้เธอกับฉันใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากัน ใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากัน ยำยีเยาปักกระเป๋ายิงฉุบ สีน้ำเงินชนะ สีแสดขึ้นก่อนค่ะ
รีบร่วมมือ ร่วมมือพร้อมแล้วก็นับสิครับหนึ่งสองสามสี่เอาร่วม นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นิ่ง เข้าสู่ระบบ ระบบลีด ลีดพร้อม สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พร้อมแล้วก็นับสิครับ
หนึ่งสองสามสี่เอารัว
ดังๆรัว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  สามสี่ แล้วแต่จะร้องสีอะไรก็สีไป ถ้าครูไม่พูดนี่ leader จะนั่งอย่างนี้อยู่ไหม เออนั่งอ่านั่ง อ่าทั้งหมดตรง ยืนขึ้น ยืนขึ้นทุกคณะสีพอครูบอกตรง นะคะ เรามีน้ำใจ เรามีวินัย รัวพอรัวแล้ว leader หันหน้าเข้าหากองเชียร์รัวแรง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  สามสี่ อ่ะพอเรียบ อ่าตบมือให้กับทุก